AI ช่วยให้รวยได้ไหม ถ้าขอแบบพรุ่งนี้รวย AI อาจจะช่วยไม่ได้ แต่ AI ช่วยทำให้ชีวิตทางการเงินดีกว่าเดิมได้ เพราะหนึ่งในเส้นทางสู่ความมั่นคงทางการเงิน นั่นคือการออม ต้อนรับสู่ AI ใกล้ฉัน ซีรีส์ที่จะเปิดทางและเปิดใจให้รู้จักและรู้ทัน AI เพื่อสร้างอนาคตทางการเงินที่ดีขึ้นไปด้วยกัน ทุกวันนี้คุณอาจจะใช้ AI ทำหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เคยไหมครับ ที่จะถามมันว่าช่วยแนะนำการออมเงินให้ฉันที ถ้ายังไม่เคย เรามาฟังเรื่องราวของการใช้ AI เพื่อการออมกัน หรือถ้าใครมี AI อยู่ในมือ เรามาลองเขียนพร้อมถามไปด้วยกันนะ ผมมีโอกาสพิเศษได้พูดคุยเรื่องนี้กับโค้ชการเงินมืออาชีพของธนาคารออมสิน
ผมอยากให้คนไทยทุกคนนั้นรู้จักการออมในปัจจุบันนั้น AI มันมีบทบาทในการออมช่วยให้เราวิเคราะห์พฤติกรรมส่วนตัว แล้วก็ย่นระยะเวลาคิดค้นวิธีการออมให้ได้เป้าหมายสำเร็จครับ
แค่ถามเข้าไป AI ก็ช่วยย่นเวลาเรียนรู้และเข้าใจ โดยเฉพาะการออมที่สำคัญสำหรับทุกคน นั่นคือการออมเพื่อการเกษียณ
ง่ายๆเลยค่ะ อย่าง Chat GPT ป้อนเข้าไปเลยว่าอายุเท่าไหร่ มีพฤติกรรมการใช้เงินมีรายได้เท่าไหร่ แล้วให้ AI ช่วยประมวลได้ไหมว่า ถ้าพฤติกรรมแบบนี้รายได้แบบนี้ควรจะออมเท่าไหร่เพื่อให้ได้เป้าหมายวางแผนการเกษียณที่เราไม่ลำบากแล้วก็เป็นเกษียณที่มีความสุข
หรือแม้แต่การออมผ่านการลงทุน
AI หาไอเดียให้เราลงทุนแบบไหนดี เทรนด์การออมเทรนด์การลงทุนในอนาคตหรือปัจจุบันมันจะเป็นในรูปแบบไหน เราก็สามารถใช้ AI หาไอเดียในการออมของเราได้ค่ะ
ตอนนี้เราลองไปฟังไอเดียการออมกับ AI จากน้องๆ คนรุ่นใหม่กันบ้าง
การใช้ AI ช่วยวางแผนในชีวิตประจำวันหนูได้ดีมากเลยค่ะ อย่างเช่นบอกเป้าหมายของหนูให้กับ AI ตั้งให้มันช่วยวางแผนรายรับรายจ่ายวันนี้ได้เท่าไหร่บ้าง หรือจ่ายเท่าไหร่ได้บ้าง
มีเป้าหมายอยากได้อะไรเราก็ตั้งไว้อยากได้ของสิ่งนี้เราอยากไปคอนเสิร์ตอันนี้ ในระยะเวลาเท่านี้เราควรออมเงินเท่าไหร่
ส่วนตัวหนูนะคะ หนูเป็นคนที่แบบเก็บเงินไม่อยู่เลยจริงๆค่ะ ด้วยความที่หนูทำออมสินมาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะทำให้หนูได้แบบได้เรียนรู้ หนูก็ใช้ ChatGPT ในการช่วยเป็นทริคนำทางหนูว่าหนูควรออมยังไง เพราะว่าส่วนตัวแล้วหนูอะออมไม่ได้เลย คือหนูฟุ่มเฟือยมาก แล้วพอหนูได้ใช้นะคะ ก็แบบได้แนวทางดีๆ ในการออมค่ะ หนูทำได้จริง แล้วก็หนูประสบความสำเร็จในการออมจริงๆค่ะ
หนูขี้ลืมค่ะ ก็จะให้ AI มาช่วยเตือนความจำหนูเวลาหนูลืมอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ต้องลืม จะได้ออมอย่างมีวินัยสม่ำเสมอด้วย
ไอเดียน่าลองใช้กันทั้งนั้น แต่เมื่อจะใช้จะสั่ง AI อย่าลืมว่าต้องให้ข้อมูลที่มากเพียงพอ
ก็อย่างเช่นเป็นแม่ค้าใช่ไหมครับเราก็ป้อนไปก่อนว่าเราอายุเท่าไหร่ทำงานที่ไหนมีรายได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่แล้วก็ภาระหนี้สินความเสี่ยงที่เราจะรับได้เท่าไหร่จุดมุ่งหมายที่เราจะออมเราตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่และระยะเวลาเท่าไหร่ด้วยจะได้ generate ให้เหมาะสมกับว่าในปัจจุบันนั้นควรจะต้องแบ่งเงินส่วนไหนไว้ออมแบ่งเงินส่วนไหนไว้จับจ่ายใช้สอยแบ่งเงินส่วนไหนไว้ใช้หนี้
การใช้ AI ช่วยในเรื่องการจัดการการเงินหรือการทำบัญชีเนี่ยค่ะ อะไรที่มันซับซ้อนเราอาจจะมีคำสั่งใส่ลงไป มันก็ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น มันก็มีประโยชน์ในหลายรูปแบบ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล
เอกสารสำคัญที่เป็นความลับหรือเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเองหรือบริษัทเองเนี่ยเราจะไม่โยนเอกสารตรงนั้นเข้าไปจะเป็นการพิมพ์ถามโดยกว้างๆไม่เฉพาะเจาะจงไปครับ
AI ไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบเครื่องคิดเลข ดังนั้นคำตอบของ AI ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องระวัง
สำหรับข้อควรระวังนะคะ อย่างข้อมูลทุกอย่างเราต้องเช็คที่ละเอียดรอบคอบให้ชัวร์ว่า สิ่งที่เราดูข้อมูลที่เราได้นั้นแม่นยำและถูกต้อง
เชื่อได้ไม่ทั้งหมดทั้ง 100%อาจจะต้องวิเคราะห์เองด้วยว่าข้อมูลพวกนี้มันจริงเท็จแค่ไหนค่ะ
แน่นอนครับชุดคำตอบ AI นั้นบางที่ก็เป็นชุดคำตอบที่ประสบความสำเร็จ หรือบางชุดเป็นการอ้างอิงขึ้นมาโดยที่ยังไม่มีการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ข้อมูลในการ generate จาก AI แล้ว เราต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะครับแล้วก็ความรู้คิดวิเคราะห์ออกมาว่าสิ่งที่เราได้รับจาก AI นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าต้องการเพิ่มเติมข้อมูลในการอ้างอิงต่อไป
หรือแม้ AI จะช่วยเราได้หลายอย่าง แต่คนที่สำคัญที่สุดของการออมคือตัวเราเอง
AI ไม่สามารถที่จะออมแทนเราได้ ข้อมูลใน AI เป็นข้อมูลที่มาช่วยประกอบการตัดสินใจ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องเป็นคนคิดและตัดสินใจจากข้อมูลนั้นให้ตรงกับความต้องการและความเหมาะสมของตัวเราเอง AI ไม่สามารถออมแทนเราได้ แต่ AI จะช่วยทำข้อมูลที่แม่นยำทำให้เราออมได้ฉลาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ดังนั้นวินัยทางการเงินคือหลักประกันความสำเร็จในการออม
AI มันก็มีส่วนช่วยพวกเราก็จริงค่ะ แต่ว่าตัวเราก็ต้องมีวินัยด้วยนะคะ ต้องมีวินัยในการออมค่ะ เราก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะที่เรียกว่าวินัย
อยากให้ทุกคนรู้เท่าทัน AI นะคะ AI ช่วยเราก็จริงค่ะ แต่ว่าเราก็ควรที่จะระวังข้อมูลของเราส่วนตัวด้วยค่ะ
เขามีแนวทางให้เราแล้วเราก็ต้องทำตามแล้วเราก็ต้องมีวินัยจากตัวเราเอง ลองศึกษาหาข้อมูลจาก AI ให้เป็นแนวทางในการออมของเรา
AI ก็สามารถช่วยเราได้ค่ะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเราด้วย เราก็ต้องมีวินัยในตนเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วครับ แม้จะมี AI แต่วินัยจะพาเราถึงเส้นชัย เพราะ AI อาจเปลี่ยนโลก แต่การออมจะเปลี่ยนชีวิตเรา การออมยุคใหม่สร้างสังคมไทยให้ยั่งยืน และพบกันใหม่ในซีรีส์ AI ใกล้ฉัน รู้จักและรู้ทัน AI ไปด้วยกัน จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์